เชื่อไหมต้น
เชื่อว่า
สิ่งที่มึงพูดมาเมื่อกี้
ทำไมครับ
กูยังไม่ได้กดอัด <laughs> ขอโทษ ขอโทษได้ปะ
ไอ้
พูดมาทั้งหมดคือยังไม่ได้กดอัดเลย กูกดไม่ทันไง
แล้ว
โอเค วันนี้เรามารับบทเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ใช่ไหม
ไม่แล้วครับ
ที่เรามาถ่ายทำบ้านผีสิงเนาะ
ที่เขาขึ้นชื่อว่าที่นี่ในโรงพยาบาลแห่งนี้มีผีสิง
อ๋อโรงพยาบาล อ๋อ โรงพยาบาลผีสิงใช่ปะ
อ่าแล้ว
อ่ะ กลับดิ
เราสองคนมันเป็นเฮ้ย
ก่อนหาย
เรา
อะไร
เราสองคนเป็นผู้กล้าท้าทายเราไม่เชื่อว่ามันจะมีผี
ใคร ใคร
เราสองคนไง
ไม่ ใครเป็นผู้กล้า
อ่ะเราสองคนไง
อ๋อ สองคน
เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้ว
โอเค เอาเลยปะล่ะ เอาหน้าประตูเลยปะล่ะ แบบแห่ให้มันจบๆไปเลย
เออไปเลย
หัวใจวายตายกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละไปเลยนั่นแหละเดินนำหน้าไปเลยนั่นแหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีไฟฉายด้วยเหรอ
ไฟฉายไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช้ไฟฉายไง
มีกล้องด้วยไอ้ชีส
กล้อง แต่เอ๋อุ้ยไอ
อะไรอ่ะ
เปิดกล้องแล้วมองไปทางนี้
ฮะ เปิดโปรเจคเตอร์
อ่า
อย่าบอกนะว่า
เปิดไปแล้ว
ต้นวันพีซอยู่ที่นี่
บ้า
วันพีซอยู่ที่นี่
ไม่ใช่
อันนั้นแหละลายโกโรเจอร์ต้น กูจำได้เนี่ยแหละวันพีซ
คนละลายกันเลย
เราต้องหา เอ่อ หาวิธีเปิดโปรเจคเตอร์เพื่อที่จะแบบได้แผนที่วันพีซต้น
หืม
อยู่เกโดอยู่ไม่ว่า อยู่แจ๊ดอยู่เลย
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
เนื้อกูไม่ถูกผิดลิขสิทธิ์อีกเหรอ
ไฟฟ้ามาจากไหน คิดว่าไม่มีแสงในสถานที่ที่ถูกทอดทิ้ง เฮ้ย เสียงอะไร
เอา นู่น
โอ้
กูว่าเราไม่ได้กลับแล้วอ่ะ
ไอไปปิดประตูทำไม เอาไม้มาปิดทำไมไอ
อืม อืม กูก็อยู่กับมึงเนี่ยต้น อืม
อืม
อืม อันนี้เป็นไม้ใช่ไหม หรือเป็นกระจกที่มันมัวมาก
น่าจะเป็นกระจก
อ่า ต้น
อยู่ไหน
กูอยู่ข้างหลังมึง กูว่ากระจกเป็นทางเลือกสุดท้ายว่ะ
ที่จะ
หรือเป็นทางเลือกแรกของกูอะ
ทางเลือกสุดท้ายเถอะ
พุ่งกระพุ่งออกกระจกเลยไหม
อย่าให้เป็นทางเลือกแรกเลย
คือ
ใจเย็น
มีอะไรก็พุ่งออกกระจกไว้ก่อนนะไหนๆมันก็ล็อกประตูแล้วนี่
พุ่งได้ขนาดนั้นเลย
แล้วก็ออกไม่ได้ ใช่ กูเก่งมาก กูบอกเลย
ซูเปอร์แมนเลยไงวะ
ไม่ กูเป็นลีออน
อีออนมาอยู่อะไรในนี้
อะไรเหรอ
เฮ้ย ประตู
โอ้ยแค่ประตูล้ม อืม มันเป็นกระจกจริงๆใช่ไหม
กระจกกระจกแหละ
เสียงอะไรวะ
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมบีหนึ่ง
ใช่เลย บีสอง
ใช่ใช่ไหมบีหนึ่ง
ใครทันกล้วยหอมจอมซนมึงเฮ้ยนี่มีรูต้น นี่แหละทางออกของเรา เนี่ยทางเนี้ย
รูแค่นี้ออกได้เหรอ
ใช่หัวออกได้กูก็ออกได้หมดแหละ
ถุย
<laughs> ทฤษฎีเดียวกับแมวห้องน้ำหญิง อ๋อตู้แอบไม่ได้นะ เฮ้ยต้นมาอีกแล้วอยู่เดโวอยู่เมโว
อะยาซื้อเด
ไหนบอกลิขสิทธิ์ไง
ส่งเสริมด้วยเอ้ย เปิดกล้อง
อ่าเห็นแล้วเมื่อกี้ อืม อ
เขาหลับในห้องน้ำหรืออะไร
ืม คงไม่ถามว่าเป็นอะไรตาย
ขอไม่ถามนะไอ้คนด้วยคน
<laughs> เผื่อคนกินข้าวอยู่ แล้วคงจะรู้ว่าห้องน้ำขนาดนี้แล้วมันนั่งท่าอย่างนั้นมันจะตายเพราะอะไร แน่นอน
ตุงแชร์ไหมตุงแช่ไหม
เอาสักแค่หนึ่งปะล่ะ
อยากได้สักแห่หนึ่งอะ
นักบำบัดนะอุ้ยต้นมีไอ้นี่ด้วย รหัส
ห้าแปดห้าห้าคืออะไร ฮ่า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 
กู กูหัวเราะใหญ่
โถ นึกว่าจะรู้
<laughs> ไม่รู้ก็อยู่กับมึงอะต้น ห้องบำบัดอ่ะก็ต้องการกุญแจ
อ๋อ มั่นใจใช่ไหมว่าจะเดินผ่านทางนี้ไป
อืมมันอาจจะเป็นพิธีกรรมในการเรียกโกโรเจอร์ก็ได้นะเว้ย
ถ้าจะเรียกโกโรเจอร์ไปเรียก
อุ้ย โอ้
อุ้ย
ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว กูตั้งหลักกูตั้งหลักไฟตกไฟตกไฟตกเฉยไฟตกเฉย
อะไรอะไร อะไร
อ่า
โอ้ย
เออ โอ้ยมีแอนนาเบล
จะ
ไอ้ต้นตรงนี้มันให้เปิดกล้องข้างหลัง
ไหน ไหนกล้อง
มันให้เปิดกล้องอ่ะกด C อ่ะ
อ๋อ โอ้โห
เป็นไงบ้าง
อยู่ไม่โวอยู่ไม่โว
เอาละตัวเอง
ไปเถอะ
ไม่เน้นเนื้อเน้นทำนอง <laughs> โอเคต้องการกุญแจนะ สักแค่ปะล่ะ สักหน่อยปะล่ะไฟดับไหมล่ะ
เออสักหน่อยวะล่ะ
ไฟต้องดับแล้วมั้งตอนเนี้ย
ไม่ดับ
อะไรวะ
มาเลยเสียง
เออมาแต่เสียงวะโถเอ้ยอันนี้ห้องน้ำชาย
ห้องอเนกประสงค์
เฮ้ยกุญแจ
หึเจอแล้วเหรอ
ทางนี้มีกุญแจต้น โอ้ เดี๋ยวเนี่ย
โอ้โหมาไวหูเวโอ้
ต้น
ย
ต้นเปิดกล้อง
ไม่เปิดได้ไหม
หันมาทางกระจก
อุ้ย อย่าเชื่อใจพวกเขา
หืม ต้นนี้สเปคมึงปะ
สเปคตัวอีกแล้วเหรอ
มันขาวไปปะ
ขาวแบบนี้ก็ไม่เอานะ
มันขาวไปวะไอ้หัว
ชอบผิวแทน
อืมเนี่ยแทนเลยต้นแทนจนเทาเลยตอนเนี้ย
ไม่ชอบผิวขาว โอ้โหอันนั้นคนละ เทาเอ้ยไปทุยคนละแทนแล้วแบบนั้น
โอเคไปดีกว่าไป <laughs> ลิ้นเปี้ยละ เข้ามาทำไมอันนี้เป็นห้อง
เออ
<coughs> ห้องไฟฟ้าใช่ปะ
แม่นแล้ว
ห้องบำบัดสักหน่อยปะล่ะสักแค่นึงอะ ตุ้งแช่
เอาเลยนั่นแหละ นั่นแหละ เอาเลย เป็นไร
กูอยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ยไปด้วยกันดิ
<laughs> ไป อะไร ห้องบำบัด
เราเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
อ๋อเราเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
เออเรายูทูบเบอร์เราต้องเดินให้ทั่วดิ
เมื่อไรกูยูทูบเบอร์เกี่ยวกับเอ่อเรื่องสีและผนัง กูเข้าไป ต้น
อุ้ย
ผู้หญิงผิวสีแทนมึงอะ
ไม่ต้องตามหลอกหลอนเออชอบไอซ์ใช่ไหมไปไอซ์เขาเรียกหาไอซ์อะนะไป
เอาจริงเหรอ
เออเขาเรียกหาไอซ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบไอซ์อ่ะ
กู กูหาคอนเทนต์เก่งขนาดนี้เหรอ เขาพูดตอนไหนวะ
เออเขาพูดตอนอยู่ห้องนู้นน่ะ
คนละก้าวนะคนละก้าว
อ่ะ ไปแล้ว
เฮ้ยโหแค่แบบ เขินอาย
แสดงว่าเขาเขิน
ใช่เขาเขินกูเอาไอ้สลิงนี่ฉีดมึงได้ไหม
ไม่ได้
มันไส้ ห้องบำบัด
ไปละไปละเอาไปให้ใครอ่ะ
ไปไหนล่ะ ไม่รู้ ห้องบำบัดมันมีกี่ห้องอ่ะเฮ้ยไอ้ไอ้นั่นไง ไอ้นี่ห้องนี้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 
ห้องไหนห้องนู้นเหรอ
แน่แน่แน่ไอ้ผีนี่ไง
ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอะนะ
นี่ฉันต้องการฉีดนี่ไงชัดเลย มันมีอยู่แค่ตัวเดียวแหละ
อุ๊ย
อ่ะแล้วกูไม่ได้ทำอะไรกุญแจตู้ กุญแจตู้ตู้ไหนวะ
มันจะมีตู้ไหนอีก
งั้นเรามาไขทุกประตูที่มันล็อกเลยแล้วกันประตูนี้ล็อกใช่ปะไขแม่งเลย
แต่มันเป็นกุญแจตู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ไม่รู้เผื่อมันพิมพ์ผิดไง ประตูอะไรเงี้ยจากแบบประตูกลายเป็นประตู
ไม่น่าใช่
มันก็ไม่น่าเชื่อกูนะความจริงอะ
ไม่เชื่ออยู่แล้ว
แม่งเอ้ยชื่นใจขึ้นเยอะ โอ้
อะไรที่หลุดออกมาจากเพื่อนไม่เชื่อหมด
เอา ต้น
อะไร
ในห้อง ชำเลือง
อ๋อ
อ่ะอันเนี้ยของมึง
เฮ้ยของมึงไม่ใช่เหรอ
เออกูผู้หญิงไปแล้วมึงเอาผู้ชายไปเลย
โอ้ยเนาะ
อ้าวอ้าวเราไม่หักคอด้วยนึกว่าจะหักคอทิ้ง
อืม
โอ้เสียใจว่ะ
โถ
ไม่ได้เรื่องเลย เอาดีนี่ตู้ต้นนี้ตู้เจอตู้แล้วประตู
ตู้ตรงใส มันประตู
ประตู
อุ้ย รีโมท
ขอได้ไหมปืนเนี่ยเออ
แล้ว
รีโมทอะไรอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
อ๋อรีโมทโปรเจคเตอร์
โอ้โห ไปไอไอนำเลย
กูเหรอ
เออ
มึงมั่นใจปะล่ะว่ากูจะไม่พาเดินไปหาผีอ่ะ
ไม่มั่นใจอะ
อืมไม่เป็นไรหรอกผีกับเราสนิทกัน
เชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
มึงเคยเชื่อใจกูด้วย
ไม่เคยอะ
รีโมทโปรเจคเตอร์อ๋อไฟดับดีกว่าลืม
แล้วเราต้องไปไหนล่ะครับนี่
ต้นห้องนี้เปิด
อ๋อ
อ้าว
อะ
กดสิ
เห็นแล้ว
เขียวอือเลย เอี้ยว
เขียวแดง
โอ้ เหรอกูเห็นเป็นสีเขียวอ่ะ
อ๋อเออเขียว ต้องเดินไปใช่ไหม
ใช่
มันเป็นเขียวอะ
อยากได้รับอ้อมกอด <laughs> กอดได้ไหมกอดไม่ได้
ไม่อยาก
โอ้ อย่างไรอ่ะ
ไป
ฮะ
มองไปทางนู้น
ไหน
หันกลับลงหันไป
อ่าต้นนั้นนั่นของมึง
นู่น ไม่ใช่ของกู
อ่ะแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
คนเดียวกันที่เราเห็นปะ
อืมไม่แน่ใจไปดีกว่าปะ คือเราต้องไปหาใช่ปะเดินไปหาใช่ไหม
คิดว่า
งั้นปะ เอ๊ะเอาอะไรมาทาทำไมเขียวอืออย่างเงี้ยครับ อย่าโผล่มาข้างห้องก็พอขออีกเดียวเฮ้ยนี่มันคือ อ๋อมันมันเป็นแมปเดียวกับไอ้ที่เราไอ้นี่นี่นะใช่ปะ
คิดว่าใช่เลย แล้วเราต้องไปหาอะไร
ไม่รู้
คัดเอาเหรอ
สำรวจไปก่อนอ้อนี่อะไร
นี่อ๋อนี่ไง คัดโยก
คันโยกไป
วิ่งมันกำลังมาอ้าว
แทบลังมา
เดี๋ยว ไม่รู้อะอะไรมา ไอ้มันตามหลัง
อ๋อโอ้โหโอ้โหอุ้ยใกล้ชิดใกล้ชิดเสียงดังมากเสียงดังมากเดี๋ยว เดี๋ยวกูวิ่งกลับกูวิ่งเข้าคือวิ่งเข้าคือ
ไปไป อุ้ย
ทำไมกูเหนื่อยจังวะ
เกือบแล้ว
โอ้โหหันมามันประชิดเลยต้นมันคือแบบมัน ชิดเข้าหน้ากูเลย
ดีนะชิดไอไม่ชิดนี่แสดงว่ามันชอบไอ บอกแล้ว มันชอบไอ
เป็นมิตรกับผีจริงๆกู อ่ามาใส่นี่ใช่ปะ
อ่ะใส่ยัง
กำลังอ่าเปิดแล้วเรียบร้อยไปมึงนำบ้างเลยกูผวาแล้ว กูว่ากูไม่นำแล้ว
ผวาอะไรคิดไปเองนะเดี๋ยว
โอ้โหมึงลองเป็นคนที่โดนตาม
ก็แบ่งๆกันคอนเทนต์น่ะ
ไม่เป็นไรกูรู้สึกเหมือนกูได้รับคนเดียวเลยคอนเทนต์เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อืมรับด้วยกัน
ต้น
นะ
กูได้คอนเทนต์อีกแล้ว
อะไร มีอะไรอุ้ย
ก็เป็นคนที่คอนเทนต์วิ่งหานะดูถ้าน่าจะชอบจริงๆแหละไปละ
ใช่เหรออุ้ย ไปละ
หนี หนีกูเปิดเลย
รอด้วยดิ
ไม่รอ เปิดเลย เอาเปิดละ
สามหนึ่งสี่ห้า
สามหนึ่งสี่ห้า
เป็น
นี่
ตู้เออตู้เซฟเนี่ย
อ่ะฮะนี่คือแบบเรามาเพื่อที่จะแค่เนี้ย ไปหารีโมทไปเปิดไฟไปทำอะไรแทบตายแค่เนี้ย ต้นตู้เซฟอยู่ไหนวะอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
นะ อย่างน้อยเราก็ได้อย่างน้อยเราก็ได้คอนเทนต์อ่ะไปไหนล่ะ
อะไรนะสามหนึ่งอะไร
สามหนึ่งสี่ห้า ไหนอะไปไหนไหนอะ
เนี่ยได้ละ อย่าเชื่อใจเพื่อนของคุณพวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอดเวลาในความเป็นจริงเพื่อนของคุณไม่ได้เข้าถึงโรงแรมอย่าพูดในสิ่งที่คุณรู้และอย่าแสดงจดหมายนี้พวกเขาเห็นหรือพวกเขาจะฆ่าคุณอุ้ยเราต้องห้ามบอกต้นทุกคน
เอ้ย
ฮะ
ได้ยินเต็มสองหูขนาดนี้ <laughs> ไม่บอกอยู่อะ
อ่ะกูคิดดัง <laughs> กูคิดดังเหรอ
เออดังเลยโอ้โห
ก็มันบอกอย่าเชื่อใจเพื่อนของคุณอย่าบอกให้เขารู้
เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้ว
มึงก็ต้องตามบทหน่อยดิมึงก็ต้องไม่รู้สินี่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ทุกคน นี่คือฮะ
เฮ้ย ปาได้รีโมทเลยนั่นแหละ
<laughs> โอเคเรามาตัดสินใจเราจะไม่หักหลังกันฉะนั้นถ้าเรามาด้วยกันเราก็ต้องกลับด้วยกันโอเคไหม
โอเค
อาจับมือ
ถ้ามีใครอ่าถ้ามีใครทิ้งใครก่อนก็
พ่อตาย
เอา
<laughs> โอ้โหเล่นเลยสุบเสียงมากโอเคแป๊บนึงมามามาข้างบนข้างบนข้างบน โอเคโอเคมา โอเคเราตกลงกันแล้วนะ ใครทิ้งใครก่อนพ่อตายเนี่ย
โอเค
อะไร
อีคอนเทนต์แล้วกู ไอตัวนี้แม่ง ชัก
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไง
โอ้เมาส์สะบัด
แบ่งแบ่งกัน
ไอ้ต้นเมื่อกี้เมาส์กูเกือบปลิวอะ สารภาพตัวเกือบปลิวจริงๆนะ คือโอ้โห เหนื่อยกับมันจังเลยไม่น่าขี้อยากรู้เลย ต้นตรงนี้มีประตูโกลเจอร์
โปรโรเจอร์อีกแล้วเหรอ
ใช่ เข้ามาได้ มีคอนด้วย โอ้
ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะฆ่าคุณจากนั้นวิ่งไปที่ทางออก เราจะสู้หรือเราจะหนี
หนีสิครับ เราหนี เราหนีเราไม่สู้
อ่ะไป ไปดิ
สู้สู้ใครเขาไม่ได้หนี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 เดี๋ยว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  ต้น
ฮะ
จอค้าง
อ้าวโชคดี
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าตามผม ต้นเราต้องหนี
ผมจะตามมึงล็อกตามกู ใช่ใช่ไหมอ่าวไม่ใช่นี่หว่าใครตีกูวะเมื่อกี้
ใช่ไอ้มันคานมันคานต้นมึงต้องเปิดกล้องมึงต้องเปิดกล้องมันตามเข้ามึงแล้วหนี
อุ้ย
หนีมันตามหลังมึงต้น
ไอ
มันตามแล้วโอ้ เอาเข้าไปเอาเข้าไปต้นหนี
ไหนอะไม่เห็น
หนี มึงเปิดกล้องแล้วมึงหันหลังอ้าวไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เห็นต่อไปวิ่งวิ่ง
วิ่งแล้ว เออ
เออ สารภาพตามตรงก็คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมา <laughs> เมามันออกมานอกจอ
มองกระเด็น
ผีนกสาบอยากให้คุณอยู่ที่นั่นตลอดไปพวกเขาพยายามทำให้คุณบ้าแต่คุณหนีไปกับเพื่อนของคุณแล้วทุกคนกลายเป็นที่นิยมโดยการอัปโหลดวิดีโอของคุณไปยัง YouTube สิ้นสุดหนึ่งผู้เล่นหลายคน
เย้
เอ้ยอันนี้คือ good ending มากที่เราหลบหนีมาได้อะ
อ่า
ทำไมเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยอ่ะไม่เห็นเหนื่อยเลย
แล้วกูนำอย่างเดียวมึงก็ไม่เหนื่อยเลย
อะไรนำเหมือนกัน
อ๋อหน้าเหมือนกันเหรอโอเคโอเค
เออ
เอาละทุกคนนะตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้วนะซึ่งถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่นะจะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นนะส่วน เกมหน้าเนี่ยน่าจะเป็นใน map นี้เนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเล่นตรงด่านไหนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังนะฮะโอเค ชื่ออะไรนะ ช่องช่องชื่ออะไรนะเออชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ชื่อช่องเหรอ อ่านว่าอะไรวะ
ช่องมึงต้น
อาเทมิเรส
อ่าโอเคนะฮะนั่นคือช่องของต้นนะฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแต่อย่าลืม
กูบอกไปแล้วเมื่อกี้
เอาบอกอีกครั้งย้ำเตือน
อ๋อย้ำเตือน
อ่าย้ำเตือนว่าอย่าลืมกดนะจ๊ะ
จ้ะ
อ่านั่นแหละ
โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเบย